ก็กราบสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปด้วยครับ วันนี้ผมจะมาจาก collab นะครับ ชื่อ collab ว่า เออลืมว่ะโทษที Projectile Weapon collab collab นี้ก็จะมีกับประมาณแบบอืมให้แบบว่าใช้อาวุธระยะไกลในการต่อสู้กับศัตรูอะไรประมาณนั้นแหละ ใช่ใช่แหละก็ ก็ง่ายๆ ใช้อาวุธระยะไกล อันนี้ผมทำเพื่อจัดเก้าสิบ sub นะ ผมว่าไม่มีกูว่าไม่มีครับไทยทำแน่เลย <laughs> โอเค ขอโทษ ขออภัยสำหรับขยะนะครับ เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ก็ได้ เออ อืม โอเค กฎก็จะประมาณแบบว่าข้อแรกใช้อาวุธระยะไกลการโจมตีศัตรูข้อสองกำจัดศัตรูเก้าสิบคน แล้วก็ข้อสาม เอาคลิปคอร์ดเตไปอัพลง YouTube ได้ อ่ะผมจะ อืม โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปกติกาให้นะครับ